สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เตรียมวัตถุดิบนะคะ ที่จะมาทำน้ำมันสมุนไพรกันค่ะ ตัวเด่นๆวันนี้นะคะ ที่เราจะใช้ปริมาณเยอะที่สุดก็คือไพลนะคะ แต่พิเศษขึ้นมาหน่อยคือไม่ได้ใช้ไพลเหลืองนะคะ ใช้ไพลปลุกเสกค่ะวันนี้ ไพลปลุกเสกที่เราขุดมาวันนั้นแหละค่ะ แล้วก็มีขมิ้นอ้อยนะคะ พอดีในสวนเรามีขมิ้นอ้อยเยอะนะ ก็เลยเอาขมิ้นอ้อยมาใช้ แล้วก็มีขิง มีข่านะคะ แล้วก็ พิมเสน การบูร เมนทอนนะคะ ตามมาด้วย ดอกกานพลูแห้งนะคะ อันนี้กานพลูแห้งพิมเสนการบูรนี่คือเราสั่งมานะ ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นพวกสมุนไพรพวกนี้คือเราเก็บจากในสวนเรามาหมดเลย ไม่ได้ซื้อนะคะ ปลูกเองในสวน ปลูกด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ปลอดสารเคมี ตัวที่จะมาช่วยทอดวันนี้นะคะ เราใช้เป็น น้ำมันมะพร้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันปาล์มแบบไหนก็ได้ ไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ ใช้เป็นน้ำมันปาล์ม เพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาจะทนความร้อนได้ดีกว่านะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะราคาแพงนิดนึงนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาก็ได้นะ อ่ะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เด็ด ใบสมุนไพรนะคะ อันนี้เป็นพญายอ พญายอนี่เขาจะเด่นทางด้าน อ่า รักษาโรคผิวหนังนะคะ รักษาโรคผิวหนังแก้คันนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทองพันช่างนะคะ เราจะเอาแต่ใบ ทองพันช่างก็เด่นด้านผิวหนังเหมือนกันค่ะ รักษาโรคกลากเกลื้อนได้แก้คันได้นะคะ อันนี้เราจะค่อยๆเด็ด เอาแต่ใบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เถาวัลย์เปรียงนะคะ เราก็เอาแต่ใบเหมือนกัน เถาวัลย์เปรียงนี่เขามีสรรพคุณดีเด่น เด่นทางด้านแก้ปวดเมื่อยเส้นเอ็นเส้นตึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบพลับพลึงค่ะ ปลอกเปลือกที่แข็งๆของไพลออกก่อนนะคะ เปลือกหนาๆแข็งๆเราเอาออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำให้เขาเป็นชิ้นบางๆกันนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นชิ้นบางๆจะได้ทอดอทอดให้เขากรอบไวๆแห้งไวๆ นี่คือวัตถุดิบที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเภทหัวหัวเราไว้ด้วยกัน ส่วนประเภทใบๆก็เอาไว้ด้วยกันเหมือนกันค่ะ ผึ่งให้แห้ง เตรียมหม้อไว้ทอดกันค่ะ ทอดที่โล่งๆหน่อย เพราะว่ากลิ่นสมุนไพรเขาแรง เดี๋ยวทอดในครัวแล้วมันกลิ่นจะอบอวนนะคะ หาที่โล่งๆทอด อย่างนี้ตั้งเตาตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาประเภทหัวหัวที่เราทำเป็นแผ่นบางๆลงทอด ลงทอดพร้อมกันเลยค่ะ ทั้ง ไพลขมิ้นข่าขิง ก็เอาลงทอดพร้อมกันนะคะ ทอดไป เรื่อยๆไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าเขาจะเกรียมนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ พอเกรียมดีแล้วเราก็เอาออกค่ะ เอาชิ้นๆออก เอาประเภทหัวออกให้เหลือแต่น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใบพลับพลึงลงไปค่ะ ทอดให้กรอบแห้งไปเลย ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนเขา กรอบเกรียมนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็เอาออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาประเภทเอาใบที่เหลือนะคะ ลงไปทอด ทอดให้เกรียมนะคะ กรอบเกรียมแล้วก็เอาออกเหมือนเดิม ตามด้วยดอกกานพลูแห้งนะคะ ถ้าจะให้ดีให้ทุบก่อนนะคะ บดก่อน ทีนี้แต่ว่าจะลงเป็น ดอกแบบนี้เลยก็ได้นะ แต่นี้ลงไปค่ะ เขามีสรรพคุณเด่นอยู่นะคะ กานพลู จะทำให้ รู้สึกชานะคะ บรรเทาอาการปวดได้นะ เดี๋ยวปิดเตาพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาการบูรพิมเสนเมนทอนนะคะ เอาผสมกันนะคะ สามตัวนี้นะคะ ถ้าเขาอยู่ตัว โดดๆนะคะ เอาไว้ วางไว้เฉยๆ เขาจะระเหิดกลายเป็นไอไปเลยนะคะ ไม่เป็นของเหลว แต่ถ้าเราอยากให้เป็นของเหลวนะคะ ให้เอาทั้งสามตัวเนี่ยผสมกันนะคะ ถ้าเมื่อใดที่เขาผสมกันแล้ว เขาจะกลายเป็นของเหลวได้นะคะ เขาจะไม่ระเหิด ทีนี้เราจะ แบ่งใส่โหลนะคะ อย่างละครึ่งละครึ่ง เอาผสมกันแล้วเราก็จะค่อยๆคนให้เขาละลายกลายเป็นของเหลวค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเป็นของเหลวค่ะ คนให้เขากลายเป็นของเหลวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเทผสมกับน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มเหลวแล้วค่ะ เริ่มจะกลายเป็นของเหลวแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาน้ำมันของเรามากรอง เอากากออกนะคะ กรองเอากากออกให้เหลือแต่น้ำมันใสๆ นี่น้ำมันที่เราได้ แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงผสมกันไปเลย กลิ่นหอมมาก ส่วนกากนี่เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมลงไปผสมอีกให้มันมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็คลุกๆกัน แล้วก็เอาไปใส่ถุงผ้าค่ะ เอาไปใส่ถุงผ้าไว้ปรับกลิ่น แล้วก็เอาไปไล่ยุงได้ค่ะ เทใส่ขวดแก้วหรือว่าโหลแก้วเก็บไว้นะคะ หรือว่าแบ่งใส่ขวดเล็กๆไว้พกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ และนี่ก็คือน้ำมันสมุนไพรนะคะ ถึงจะเห็นเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสรรพคุณเขาไม่เล็กนะคะ สรรพคุณครอบจักรวาลเลยค่ะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นตึง ข้อเข่าอักเสบ เหนื่อยล้าข้อพลิกข้อแพลง หรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยคันตามผิวหนัง ใช้ได้เลยค่ะ สมุนไพรกระปุกเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่เราทำเอง ปลูกเองในสวนของเราธรรมชาตินะคะ ปลูกโดยวิธีธรรมชาติ ทำเองใช้เองค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ